ไอ้ขวานมา โอเค ตีไม้ตีไม้ อึ๊บ อึ๊บ นี่ไม่ได้ไปหาผู้ชายเลยอ่ะ เฮ้ยได้เยอะอยู่นะ โอ้ย ขายหญ้าต้นละบาท อู้ เอ้าเก็บเฉย ไม่ไหวแล้ว ป้าป้า ไปก็ได้ โอ้ ใบตองใบตองต้องสตรองกว่านี้นะ อุ้ย โอ้ย เหนื่อยจัง <laughs> เหนื่อยจริง เวลาก็เดินเร็วเหนื่อยก็ง่าย ไม่รู้จริงทุกคนว่าแบบเราจะไป ไปหาเงินได้ยังไงแต่ว่า พอเราเอาไปขายใช่ไหม มันก็ได้แล้วนะห้าร้อยอ่ะ ถ้าอดทนสัก เออสามวันเราก็จะ มีน้องไก่ได้นะ เดี๋ยวหมวยไปเอาน้ำแป๊บนึงนะคะ